ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้บ่าวป้อมมาพร้อมกับเบี้ยแก้นะครับรุ่น3นะครับของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณ ถามว่าอุ้ยบ่าวป้อมรุ่น3แล้วเหรอนะครับต้องขอ เรียนให้ FC ทุกท่านนะครับทราบตรงๆว่ารุ่น1กับรุ่น2นี่ ราคาไปไกลพอสมควรนะครับ รุ่น1นี่รู้สึกจะหลักหมื่นเลยครับส่วนรุ่น2ก็หลักพันนะครับ 4-5 พัน 7,000นะครับตอนนี้มีรุ่น3มาแล้วนะครับเป็นเบี้ยแก้ รุ่น3มหาเศรษฐีมีทรัพย์ของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณครับวัดป่าอิสระธรรม ซึ่งความพิเศษนะครับของเบี้ยแก้นะครับในมือบ่าวป้อม องค์นี้นะครับ เป็นเบี้ยแก้ พอกคลั่งพุทรานะครับเบี้ยแก้พอกคลั่งพุทราจานหมึกสีทองนะครับคณะการจัดสร้างก็เป็น ต้องใช้คำว่าพระธรรม จัดสร้างโดยทางพระอาจารย์สหชาตินะครับวัดป่าหนองเอียน ครับ ลักษณะด้านในนะครับเป็นเบี้ยหอยนะครับทราบว่ามีการใส่ประหลอดเรียบร้อยนะครับตามสูตรนะครับจันหมึกสีทอง นะครับด้านหลังแล้วก็มีการยิงโค้ด นะครับยิงเลข ทุกอันนะครับ <coughs> เดี๋ยวมาส่องโค้ดกับเลขก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตส่องนะครับนิดนึงนะครับว่าเลขอยู่ตรงไหนนะครับ นะครับมีเลขอยู่ตรงนี้ครับนี่มีเลขนะครับ เดี๋ยวซูมนิดนึง อาจจะมองไม่ชัดนะครับแต่ถ้าส่องด้วยกล้องเปล่านะครับจะชัดนะครับ กับบ่าวป้อมนี่หมายเลข344นะครับ344แล้วก็มีโค้ดนี่ครับโค้ดด้านนี้ครับมีโค้ด0นะครับสอูนยยักษ์กลัน0พูดง่ายว่า เบี้ยแก้นะครับพอกคลังพุทรา ครับมีโค้ดมีเลขกำกับทุกอัน บ่าวป้อมขอบอกไปเลยหลายๆท่านนะครับไม่รู้จักเบี้ยแก้แต่เบี้ยแก้เนี้ย ครอบจักรวาล กันมนต์ดำคูณใส่เข้าตัวนะครับ พูดง่ายๆว่าเป็นที่ศรัทธาของทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับหลายต่อหลายคนที่นิยมบูชาเบี้ยแก้ เพื่อแก้มนต์ดำนะครับเสน่ห์ยาสั่ง ทำให้เสียผู้เสียคนนะครับจนต้องหาเครื่องรางมาพกติดตัว ไว้ให้สบายใจ พลิกตำรานะครับทำความเข้าใจให้ตรงกันนะครับเบี้ยแก้คือหมายถึงเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่งนะครับสำหรับการแก้ คุณใส่มนต์ดำยาสั่ง ตัวเบี้ยทำจากหอยทะเลชนิดหนึ่งนะครับบรรจุประหลอดเอาไว้ภายในแล้วปลุกเสกด้วยอาคมนะครับอันนี้จะเป็นหอยทะเลชนิดหนึ่ง คำว่าเบี้ยแก้ก็คือมาจากเบี้ยแก้บน เนื่องจากใช้เป็นเงินบนบานศาลกล่าว และเกิดสำลิดผล ความหมายจึงพ่วงการแก้ไขจากร้ายให้กลายเป็นดีจึงมีอานุภาพในการป้องกันอาถรรพ์ที่ทำให้เกิดโทษ แน่นอนนะครับหัวใจก็คือทำให้เป็นสิริมงคลกับตัวเอง นะครับหลักๆ โดยโบราณนะครับ อาจารย์ก็จะทำเบี้ยแก้นะครับนำใส่เบี้ยหอยมาบรรจุประหลอดนะครับใส่เบี้ยหอยมาบรรจุประหลอดแล้วก็อุดด้วยชันโลงหุ้มด้วยแผ่นตะกั่วหรือผ้าแล้วนำมาถักด้วยเชือกทาลัก นะครับแล้วผ่านการปลุกเสกกำกับ ใช้ผูกเอวหรือห้อยคอแก้คุณไสยหรือ ใช้แช่น้ำมนต์นะครับไว้เพื่อดื่มอาบ และก็เบี้ยแก้ก็เป็นเครื่องรางที่ ทรงคุณค่ามาตั้งแต่สมัยโบราณ ส่วนวิธีสร้างเบี้ยแก้นะครับส่วนสำคัญก็ประกอบด้วยเบี้ยแก้ประหลอดชันโลงใต้ดินตะกั่วน้ำรักสีดำ นะครับหอยเบี้ย นะครับซึ่งเป็นหอยชนิดหนึ่งที่มีลายนะครับเป็น เอกเก้าลักษณ์นะครับของตัวประหลอดโบราณท่านว่าประหลอดเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิต มีฤทธิ์ในตัวเป็นรองเพียงแค่เหล็กไฟเท่านั้นแม้จะยังไม่ผ่านการทำพิธีก็มีฤทธิ์มีอาถรรพ์ในตัวพวกผีจะกลัวมากจำนวนประหลอดที่ใช้กรอกเบี้ยแก้จะต้องมีน้ำหนัก1 บาทนะครับ อันนี้เล่าให้ฟังก่อน ส่วนเบี้ยแก้นะครับ ถามว่าทำไมต้องปลุกเสกกำกับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการประชุมธาตุหนุนธาตุเพื่อให้เกิดฤทธิ์ ว่ากันว่านะครับ มีผู้พบเห็น นะครับ ผู้ที่ประสบการณ์กับเบี้ยแก้นะครับหลายๆเกจินี้ก็ไม่น้อย ซึ่งในของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณเองก็มีประสบการณ์นะครับในเรื่องของเบี้ยแก้พอสมควรบ่าวป้อมได้ลงคลิปใน YouTube ไว้ นะครับสามารถย้อนไปดูได้นะครับรู้สึกจะเป็นประสบการณ์เบี้ยแก้รุ่นแรกกับรุ่น2เบี้ยแก้ก็บอกไว้เลยว่าเป็นของดีนะครับไม่มีเสื่อม นะครับของดีไม่มีเสื่อม ซึ่งปกติของขลังทั่วไปนะครับมักมีข้อห้ามบางอย่างกำหนดไว้หากผู้ใดไม่ทำตามจะทำให้ความศักดิ์สิทธิ์นั้นเสื่อมลงแต่เบี้ยแก้ไม่มีข้อห้ามใดๆ เบี้ยแก้เปรียบเหมือนทองคำนะครับอยู่ที่ไหนก็เป็นทองคำวันยังค่ำไม่ว่าจะอยู่ใต้ถุนใต้สะพานใต้ราวผ้าก็ไม่แปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น เบี้ยแก้เมื่อเขย่าก็จะมีเสียงดังคลุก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  นะครับก็คือเป็นเสียงประหลอดนะครับที่กรอกเข้าไปในตัวเบี้ยแก้เพื่อให้กลิ้งไปกลิ้งมา เนื่องจากสามารถหดนะครับและขยายตัวได้ตามอุณหภูมิ ก็สรุปนะครับบ่าวป้อมสรุปให้ฟังเบี้ยแก้ก็คือมี คุณนะครับครอบจักรวาลนะครับคือดีทางป้องกันคงกระพันกันได้สารพัดเป็นเสน่ห์เมตตาทางโชคลาภอีกด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะครับบ่าวป้อมแนะนำนะครับเบี้ยแก้หลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณรุ่นมหาเศรษฐีมีทรัพย์รุ่น3นะครับหาติดตัวไว้นะครับซึ่งเบี้ยแก้นั้นถ้าสร้างถูกวิธี นะครับการจะสร้างยากมากนะครับแล้วก็ บอกเลยครับว่า ผมทันนะครับทุกท่านทันนะครับเบี้ยแก้ที่มีการจัดสร้างในยุคปัจจุบันนะครับ เบี้ยแก้ส่วนนี้บ่าวป้อมบอกเลยว่าเป็นเบี้ยแก้ที่ทำโดยพระ นะครับทำโดยพระอาจารย์นะครับที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับปลุกเสกโดย หลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับ หลวงปู่บัวสานะครับ พระอาจารย์เองและก็พระอาจารย์สาชาตินะครับ4เกจินั่งปลกนะครับแล้วก็มีพระเกจิอีกประมาณ10กว่ารูปนะครับในการพุทธาภิเษกเมื่อวันที่3กรกฎาคมที่ผ่านมา ในมือบ่าวป้อมนะครับนี่ จะอยู่ในกล่องอย่างนี้นะครับ กล่องเดิมก็คือจะแพ็คซีลเดิมซีลพลาสติกอย่างนี้ นะครับก็ ท่านใดสนใจบูชาก็ บ่าวป้อมให้ไปแบบเดิมๆครับไปลุ้นเลขเอานะครับไปลุ้นเลขลุ้นโค้ดเอาสวยๆนะครับ ซึ่งบอกแล้วว่ามีเลขมีโค้ดกำกับทุกองค์ ท่านลองดูดีๆครับนี่เบี้ยแก้หอยนะครับเดิมๆสวยครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพ่อคลั่งพุทรา เฉพาะคลั่งพุทรานี้ก็ หายากพอสมควรแล้วครับแต่พระอาจารย์ท่านมีเก็บไว้เพื่อไว้จัดทำวัตถุมงคลโดยเฉพาะนะครับก็เป็นบุญ นะครับที่ได้ พบนะครับได้บูชาเบี้ยแก้ของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณ ตอนนี้ก็เป็นรุ่นที่3นะครับถือว่ายังราคาเบาๆอยู่นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับ เอาไว้ป้องกันตัว นะครับเอาไว้ป้องกันตัวก็สามารถติดต่อบ่าวป้อมได้นะครับบ่าวป้อมมีราคาแบ่งปันให้นะครับมีแบ่งปันให้อยู่นะครับท่านใดสนใจบูชาก็สามารถทัก ID Line 0812829968 นะครับบ่าวป้อมก็ยินดี นะครับ บ่าวป้อมรับประกันแท้ตลอดชีพ นะครับพูดง่ายๆว่าคุณทันบ่าวป้อมทันนะครับรุ่นนี้ที่ให้ไม่ใช่ว่าไปเอาจากที่ไหนมาก็ไม่รู้ ไม่ทันแล้วก็ดูไม่เป็นนะครับอันนี้ดูง่ายนะครับยันสีทองชัดเจน อย่าลืมนะครับสนใจบูชาก็ติดต่อบ่าวป้อมได้บ่าวป้อมยินดีให้บริการนะครับคนในพื้นที่ นะครับนอกจากนี้นะครับบ่าวป้อมก็ยังมีพระบูชายืนสูง12นิ้ว นะครับของหลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณนะครับรุ่นมหาเศรษฐีมีทรัพย์ทั้งเนื้อมหาชนวน เนื้อทองเหลืองขัดเงาเนื้อทองเหลืองรมดำนะครับพร้อมให้บูชาในราคาแบ่งปันสนใจทักหาบ่าวป้อมได้นะครับ นี่ครับสวยๆครับสวยๆยันจานมือทุกดอกนะครับมีเลขมีโค้ดกำกับนะครับนี่ เห็นเลขนะครับเห็นเลขนะครับด้านนี้ก็มีโค้ดนะครับ ยิงคำว่าหลวงปู่ศูนย์นะครับคำว่าศูนย์ ท่านใดอยากได้อยากเป็นเจ้าของอย่าลืมนะครับทักบ่าวป้อมมานะครับ แล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปบ่าวป้อมจะหาดูว่ามีอะไรจะมาแบ่งปันให้กับ FC ทุกท่านบ้างนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจบ่าวป้อมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการนำวัตถุมงคลรุ่นต่างๆมาเผยแพร่ให้ทุกท่านได้รู้จักได้เห็นของจริงกันนะครับ แล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปสวัสดีครับ